ว่าตัวลูกเกดอ่อนนุ่มแล้วนะคะ เราจะเทน้ำทิ้งค่ะ แล้วก็กรองเอาแต่ตัวลูกเกดนะคะ ฝ้ายจะซับน้ำออกจากลูกเกดก่อนนะคะ โดยใช้กระดาษอเนกประสงค์นี้นะคะ ที่มั่นใจได้ว่าสะอาดปลอดภัยสัมผัสอาหารได้โดยตรงค่ะ และไม่เป็นขุยที่สำคัญนะคะ ไม่มีสารตกค้างด้วยค่ะ และลูกเกดขนาดเล็กๆแบบนี้นะคะฝ้ายก็ใช้กระดาษอเนกประสงค์ขนาดเล็กที่สามารถซึมซับน้ำได้มากกว่าสองเท่าค่ะ และก็ไม่ต้องดึงแผ่นใหญ่มาใช้ให้เปลือง รับรองว่าประหยัดแน่นอนค่ะ เสร็จแล้วนะคะก็นำลูกเกดใส่ไว้ในถ้วยนะคะ แล้วก็เติม dark rum นะคะ เล็กน้อยค่ะ แช่ข้ามคืนนะคะ เพื่อให้ตัว dark rum นะคะ ซึมซับเข้าถึงตัวลูกเกดได้ดีนะคะ แล้วก็แล้วเราก็หมั่นเขย่านะคะ เพราะว่าถ้าบางทีเนี่ยเราไม่เขย่าตัว dark rum นะคะ ก็จะนองก้นค่ะ อันนี้เราก็แช่เย็นได้เลยค่ะ ค่ะในตอนนี้นะคะ เราก็จะมาเริ่มทำตัวฟรุตเค้กได้เลยค่ะ เริ่มแรกนะคะ เราจะใช้เป็นเนยนะคะ ตอนนี้ถ้าเช็คสภาพดีแล้วนะคะ ว่าเนยของเราเนี่ยนิ่มจนสามารถตีได้แล้ว เราก็ใส่น้ำตาลไอซิ่งลงไปค่ะ เราจะใส่แป้งเค้กนะคะ ร่อนพร้อมกับผงฟูได้เลยค่ะ และสำหรับตัวเครื่องเทศที่เราจะใช้ในวันนี้ในฟรุตเค้กนะคะ ก็จะมีซินนามอนป่น กานพลูป่น จันเทศป่น แล้วก็จะมียี่หร่านะคะ เราจะผสมเข้าด้วยกันนะคะ ได้อย่างนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะแบ่งมาแค่สองกรัมนะคะ วางลงไปแล้วก็กดผสมให้เข้ากันค่ะ เข้ากันแล้วในส่วนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ไข่แดงก่อนนะคะ ก็ใส่ไข่ขาวนะคะ ทุกอย่างนะคะเราจะใส่ทีละนิดก่อนนะคะ เพื่อให้ส่วนผสมเนี่ยเข้ากันได้ดีนะคะ ลูกเกดนะคะที่เราทำไว้ สตรอเบอรี่อบแห้งนะคะ สับปะรดอบแห้งค่ะ แอปริคอตอบแห้งนะคะ และอย่างสุดท้ายเลยค่ะ เป็นกีวีอบแห้งค่ะ ตอนนี้ทุกอย่างครบหมดแล้ว เราก็ผสมได้เลยค่ะ โดยใช้เป็นแป้งก่อนนะคะ นี่เราก็แบ่งผสมได้นะคะสักครึ่งหนึ่งก่อน แล้วก็ตามด้วยแป้งที่เหลือค่ะ พยายามผสมให้เข้ากันได้เร็วที่สุดนะคะ เพราะว่าถ้ายิ่งคนนานนะคะ ส่วนผสมของเราเนี่ยจะยิ่งเหนียวนะคะ อ่า เข้ากันดีแล้วสุดท้ายเลย จะใส่ของที่หนักที่สุด ซึ่งก็เป็นผลไม้อบแห้งนะคะ เข้ากันอย่างนี้แล้ว เดี๋ยวเราก็ใส่พิมพ์ได้เลยค่ะ
C'est si bon.
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ก็พร้อมอบได้เลยค่ะ
Bras dessus, bras dessous.
ในตอนนี้เราก็จะมาทำตัวเกลสนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวที่ช่วยยืดอายุและที่สำคัญนะคะ ก็ทำให้ขนมของเรานะคะ หน้าตาสวยงามด้วยค่ะ เพราะว่าจะเป็นมันวาวค่ะ อันนี้เราก็ใส่ลงไป จะผสมน้ำลงไปประมาณหนึ่งส่วนสามนะ คะ
Qui en disant long
อันนี้นะคะเอาออกมาจากเตาร้อนๆนะคะ เดี๋ยวเราก็ยกออกมาได้เลย
Ravie
พักไว้แป๊บหนึ่งแล้วเราก็จะใส่ตัว dark rum นะคะ
dans la rue.
เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ตัว glaze ที่เราทำไว้
C'est si bon de guetter dans ses yeux une esprit merveilleux qui donnait le frisson. C'est
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะกับเมนูฟรุตเค้กนะคะ ก็เป็นเมนูง่ายๆนะคะ เหมาะสำหรับคนที่กำลังเริ่มจะหัดทำขนมค่ะ ยังไงก็ลองทำดูนะคะ
อินดี้รีวิวช่วงหน้า ใครที่ต้องการหาร้านสำหรับพาคุณพ่อไปทานมื้อพิเศษในวันพ่อนี้ ก็อย่าพลาดชมนะครับ
ช่วงมื้ออร่อยหลากสไตล์ by คิว พี วันนี้ผมมีเมนูที่ทำได้ง่ายๆ แต่อร่อยและดีต่อสุขภาพมาฝากกันครับ กับเมนูสลัดอะโวคาโดกุ้งครับ ส่วนผสมของเราในวันนี้นะครับ มีกุ้งลวกครับ มีมะนาว ผงปาปริก้าอะโวคาโดครับ แล้วก็ผักสลัด และพระเอกของเราในวันนี้ครับ มายองเนสครับ ซึ่งมายองเนสผมใช้วันนี้ครับ เป็นมายองเนสที่มียอดขายเป็นอันดับหนึ่งของญี่ปุ่นครับ แต่ยังคงความเป็นญี่ปุ่นอยู่ครับทำให้เมนูจานนี้ครับ เป็นเมนูที่มีรสชาติกลมกล่อมมากขึ้นครับ เราก็จะมาเริ่มทำกันครับง่ายๆนะครับ เราจะใส่กุ้งลวกลงไปในอ่างผสมครับ น้ำมะนาวครับ พริกปาปริก้าครับ จะปรุงรสชาตินะครับด้วยเกลือพริกไทยครับ แล้วเราก็จะใส่มายองเนสครับ คลุกให้เข้ากันครับ เราก็จะใส่อะโวคาโดครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ อย่าลืมไปลองทำตามกันดูนะครับ เมนูง่ายๆครับ เพียงแค่เติมส่วนผสมดีๆเข้าไป เพียงแค่นี้ครับ เมนูเดิมๆของคุณผู้ชมก็กลายเป็นเมนูที่อร่อยขึ้นได้แล้วครับ
สนับสนุนโดย เอ เจ ดี วี ดี Home Theater กระหึ่มไม่แพ้ใคร และ เอ เจ เครื่องเล่นคาราโอเกะ เตาแก๊ส Lucky Flame รับประกันวาล์วเปิดปิดแก๊ส ห้า ปี
เอาละค่ะตอนนี้นะคะก็มาถึงช่วงที่เราสองคนชอบกันแล้วใช่ไหมพี่ฟาง
เราสองคน
ใช่
ทำไมถึงพูดว่าเราสองคนเรื่องช้อปปิ้งนี้รู้สึกจะเป็นไฟฟูคนเลยนะครับส่วนมากแต่ขอบอกก่อนว่าร้านค้าที่เราจะไปนี้นะครับสินค้าข้างในเนี่ยเป็นสินค้าที่มาจากเกษตรกรของประเทศไทยนะ
อ้าว ใช่ค่ะซึ่งในหลวงของเรานะคะก็ได้มีพระราชดำริต่างๆที่จะช่วยเหลือเกษตรกรในทุกๆด้านนะคะจนกลายมาเป็นสินค้าแบบนี้ค่ะ สวัสดีค่ะพี่
อ๋อ
สวัสดีคร
อรุณี
สวัสดีค่ะ
ับ
ค่ะสินค้าเยอะแยะมากมายเลยนะคะไม่ทราบว่าสินค้าที่นี่ได้วัตถุดิบมาจากที่ไหนบ้างคะ
ยินดีต้อนรับค่ะ อ๋อส่วนใหญ่วัตถุดิบของที่นี่เราก็จะรับซื้อจากเกษตรกรนะคะ
ฮะ
ค่ะ
ถ้าเป็นเรื่องนมก็จากสหกรณ์ผู้เลี้ยงโคนม หลายๆสหกรณ์มารวมกันนะคะถ้าเกี่ยวกับทางด้านพืชหรือน้ำผึ้งพวกนี้ก็จะเป็นสหกรณ์ผู้เลี้ยงผึ้งทางภาคเหนือรวบรวมมาให้ค่ะ
แล้วสินค้าขายดีของที่นี่ครับมีอะไรบ้างครับ
สินค้าที่ขายดีของที่นี่ก็น่าจะเป็นตัวนี้ค่ะ
ครับ
นมอัดเม็ดส่วนที่รองลงมาก็จะเป็นนม ยู เอส ที
ครับ
ค่ะ
จิตรลดากล่องสีเหลืองนะคะ
ครับ
แล้วก็ผลิตภัณฑ์ของน้ำผึ้งจิตรลดา
อืมครับแล้วนอกจากที่ที่นี่แล้วครับเราสามารถหาซื้อผลิตภัณฑ์ของที่นี่ได้ที่ไหนบ้างครับครับ
โกลเด้นเพชรฟูฟ้า
ครับ
นะคะของมูลนิธิโครงการหลวงที่มีตราดอยคำ
ครับ
ก็หาซื้อได้แล้วก็ร้านสินค้าเพื่อสุขภาพโดยทั่วๆไปก็มีจำหน่าย
ครับ
ตอนนี้นะคะขอขอบคุณพี่อรุณีก่อนละกันค่ะขอบคุณค่ะ
ได้ ขอบคุณมากครับ จริงๆแล้วเห็นก็อยากซื้อกันนะไปกันเลยไฟ อันนี้เป็นชุดปีใหม่ส่งความสุขไฟ ขอต้อนรับเข้าสู่อินดี้รีวิวครับและแน่นอนเหมือนทุกครั้งครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆออกไปทานข้าวนอกบ้านกันแต่ก่อนอื่นผมต้องไปรับน้องสาวตัวดีกันก่อนด้วยเพื่อนคู่ใจคันใหม่ของผมคันนี้ ที่มีดีไซน์ทันสมัยและเบาะหนังสีดำแบบ sport car ที่ผมชอบทำให้การขับขี่ของผมในวันนี้สนุกสนานและเต็มไปด้วยความสุขจริงๆครับเอ๊ะว่าแต่ฝ้ายฟูพร้อมหรือยังนะ
อืม
อุ้ย
อืม
ปกติต้องให้รอมันชั่วโมงนี่มายืนรอนี้เลยเนี่ย
เอาไม่ได้หรอกได้ข่าวว่าพี่ฟางออกรถใหม่ก็ต้องมาเดินชมใกล้ๆซะหน่อย
เป็นไงฮะ
ข้างในสวยเนาะกว้างด้วยอ่ะ
สวยไหม
นั่งสบายเชียว แหมวันนี้พี่ฟางออกรถแปลงทีก็ต้องเลี้ยงข้าวน้องด้วยนะ
โอ้โหฝ้ายวันนี้ฟังอารมณ์ดีมากดูดินี่
อืม
พี่ฟังเลี้ยงเอง
เข้าทางเลย
อุ้ย สบายมาก
แล้วนี้จะพาไปกินที่ไหน
วันนี้นะพี่ฟังได้ยินมาว่ามีร้านร้านหนึ่งชื่อร้านขวัญจิตแถวพหลโยธินเขาว่านะที่นั่นนะอาหารไทยอิตาเลียนอร่อยแล้วสิ่งที่ขึ้นชื่อที่สุดนั่นก็คือไส้กรอก
โอ้ยของโปรดเลยอ่ะโอ้โหรอไม่ได้แล้วไปเลยดีกว่า
ไปไหม ไปนะครับ
ในที่สุดนะคะเราก็มาถึงที่ร้านได้นะคะโหรถติดมากเลยนะคะและ
อุ้ย อืม ใช่ครับ
ที่สำคัญนะคะคือพี่ฟางค่ะขับไปไหนก็ไม่รู้ค่ะ
ครับ ยอมรับผิดครับ
วนไปวนมา
<laughs> ก็พอดีเวลาอาหารเย็นไงฝ้ายก็ยังไงเดี๋ยวเราจะมาทานไส้กรอกกันแต่วันนี้ที่ดีใจมากเลยก็คือที่เนี่ยเนี่ยเปิดเพื่อเราสองคนโดยเฉพาะนะ
โอ้
รู้สึกดีมากครับดังนั้นเดี๋ยวเราจะไปหาที่นั่งทานครับ
สวยๆเลยไปค่ะ
ไปครับ
กว่า ห้าสิบ ปีที่เปิดให้บริการ ร้านขวัญจิตสร้างชื่อจากไส้กรอกเยอรมันนานาชนิด ที่เด่นด้านรสชาติและคุณภาพ มาถึงปัจจุบันที่นี่ก็ปรับตัวให้เข้ากับยุคสมัย จนกลายเป็นรีสอร์ทที่เสิร์ฟอาหารหลากหลายเมนู และวันนี้เรามีเมนูแนะนำของที่นี่ให้เพื่อนๆได้ชมกัน เพื่อเป็นทางเลือกสำหรับวันพ่อที่จะมาถึงนี้ด้วยครับ
จะเรียกได้ว่าฝ้ายเมื่อกี้เราเข้ามาจากตรงถนนเนี่ยซึ่งดูเหมือนแบบเมืองธรรมดาเลยเนาะไม่มีอะไรแต่เข้ามาในนี้เราจะเจอบรรยากาศแบบนี้ครับ
ริมน้ำได้ยินเสียงน้ำด้วยเนาะมาดูเมนูแรกดีกว่าที่ขึ้นชื่อของที่นี่เลยก็คือไส้กรอกขวัญจิตค่ะ
ไส้กรอกแน่นๆ สารพัดรสชาติ ตั้งแต่รสพริกสด พริกไทยดำ ทั้งเนื้อหมู เนื้อวัว คุณภาพคับแก้ว ถึงเครื่องถึงรส เสิร์ฟพร้อมโบโลนา ราดมากับซอสเกรวี่รสชาติเข้มข้น ทานกับมันฝรั่งบดเนื้อเนียน ก็อร่อย หรือผักดองก็ได้ใจจริงๆ
อาหารจานนี้พอกินเข้าไปแล้วก็เป็นไส้กรอกที่แบบ homemade อ่ะทำเองเนาะพอกินเข้าไปแล้วได้ความรู้สึกนั้นครับแล้วก็ความเป็นไทยใส่เข้าไปสิ่งที่คนไทยชอบเนาะเม็ดพริกไทยสดเป็น comfort food หรืออาหารที่กินสบายๆง่ายๆนะครับเข้าใจง่ายแล้วก็อร่อยครับ
ส่วนสปาเกตตี้เส้นดำกุ้งกระเทียมก็ใช่ย่อย โดยสปาเกตตี้เส้นเหนียวนุ่ม ผัดหอมๆเตะจมูก และยิ่งเสิร์ฟกับกุ้งแม่น้ำตัวโตถึงสองตัว วางคู่กันแบบนี้ด้วยแล้วล่ะก็ อื้อหือ สุดคุ้มจริงๆครับ
พาสต้าเนี่ยนะถ้าจะอร่อยได้ครับต้องต้มให้เส้นสุกกำลังดีเนาะอันนี้ครับ กรุบกรุบสุกกำลังดีครับอร่อยมากครับ
ต่อด้วยสเต็กปลาคอดทอดซอสมะขาม เสิร์ฟพร้อมข้าวผัดเนยหอมๆยั่วน้ำลาย เมื่อทานด้วยกันแล้ว เป็นการผสมผสานที่ลงตัวอย่างไม่น่าเชื่อ ถือเป็นสเต็กเนื้อปลารสเบาๆ ที่น่าจะเหมาะกับคุณพ่อจริงๆ และสำหรับใครที่อยากจะทานแบบหนักขึ้นมาหน่อย ทางร้านก็ขอแนะนำสเต็กไก่ซอสครีมมะนาวมะกอกดำที่อร่อยไม่แพ้กันครับ
จานนี้นะป้ายจริงๆแล้วคือปลาคอสครับก็หาทานยากนะในเมืองไทยแทบจะมีไม่ไม่มีไม่กี่ร้านกันครับว่าง่ายๆกินกับข้าวซึ่งไปผัดกับเนยนะครับอันนี้ก็ ไม่เคยเจอนะจริงๆนะแบบเนี้ยคือแบบค่อนข้างจะมีมีอิทธิพลของความเป็นไทยเข้ามาเยอะพอสมควรก็อยากให้ลองมาทานกันดู ฟังดูแล้วเนี่ยอาจจะคิดว่าซอสครีมมะนาวนี่ก็แบบอาจจะเปรี้ยวมากนะครับแต่จริงๆแล้วอันนี้มีกลิ่นความหอมของมะนาวมากกว่าแล้วก็จะเป็นครีมซอสที่ออกจะมันๆมากกว่ามีความหอมของครีมแล้วก็เนย
ค่ะก็มีก็เป็นอีกสไตล์หนึ่งนะคะ
อืมใช่ฮะ
แซลมอนสามรสจานนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูยอดฮิตที่ลูกค้าหลายคนติดอกติดใจหรือพักจากของคาวมาทานของหวานกับเค้กทีรามิสุรสเข้มและสตรอเบอรี่โรลรสนุ่มที่นี่ก็มีให้บริการครับ
How do I feel by the end of the day?
ไงฝ้ายพี่ฟังว่านะร้านนี้นะเป็นร้านที่เรียกว่าอะไรบรรยากาศสบายๆบริการน่ารักน่ารักเนาะน่าจะเป็นตัวเลือกที่เหมาะสำหรับใครที่ครับอยากจะหาร้านที่บรรยากาศดีๆนะครับมาทานอาหารกับครอบครัวในโอกาสวันพ่อนี้ครับ
และสำหรับใครนะคะที่อยากจะมาทานอาหารอร่อยๆแบบนี้บ้างนะคะเราก็มีเกมมาให้ร่วมสนุกกันค่ะ
คำถามร่วมสนุกประจำสัปดาห์นี้ร่วมลุ้น gift voucher จากร้านขวัญจิตมูลค่า หนึ่งพัน บาท สิบ รางวัลกับคำถามที่ว่าร้านขวัญจิตมีชื่อเสียงมากกว่ากี่ปีระหว่างข้อ A สามสิบ ปีหรือข้อ B ห้าสิบ ปีทางรายการจะจับรางวัลผู้โชคดีจากทาง Facebook ห้า รางวัลและทางไปรษณียบัตร ห้ารางวัลครับ
แล้ววันนี้ครับผมกับฝ้ายฟูก็ได้ซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับที่ทรงทำทุกๆอย่างให้ประชาชนของพระองค์มีความเป็นอยู่ที่สุขสบายเลี้ยงชีพเลี้ยงตัวเองได้
ค่ะไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าจะมีพระมหากษัตริย์ที่ทรงทุ่มเทพระวรกายเพื่อประชาชนของพระองค์ได้มากมายเพียงนี้ คนไทยนี่เรียกว่าโชคดีจริงๆเลยค่ะค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เวลาก็หมดลงแล้วนะคะ มาพบกับพวกเราได้ใหม่ทางททบห้าเวลา
ครับ
เก้านาฬิกาสี่สิบนาทีค่ะ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ